สวัสดีครับข่าวลึกปมลับกลับมาพบกับคุณผู้ชมวันนี้เรามาพูดถึงคดี 7 ตุลาที่จะตัดสินกันในวันที่ 2 สิงหาคมนี้ ความต่อจากตอนที่แล้วมีคำถามว่าทำไมเหตุการณ์ 7 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2551 กลายเป็นเรื่องเป็นคดีขึ้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็มีคำตอบว่าเนื่องมาจากนักการเมืองและตำรวจซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในสมัยนั้นใช้อำนาจบาตรใหญ่ปราบปรามประชาชนที่มีสองมือเปล่าออกไปประท้วงเรียกร้องตามสิทธิทางการเมืองปฏิบัติการที่โหดเหี้ยมครั้งนี้ส่งผลให้มีประชาชนตาย2 คนและบาดเจ็บทั้งหนักและเบาอีกนับร้อยราย จึงจำเป็นจะต้องเป็นคดีขึ้นศาลเพื่อตัดสินให้รู้ว่าใครถูกใครผิดและต้องรู้ด้วยว่าความผิดที่เกิดขึ้นในคดีนี้มีจำเลยด้วยกัน4 คนโดยก่อนหน้านี้ในการชี้มูลและการฟ้องคดีก็ตรวจสอบพบว่าทางปปช.มีการเอาผิดจำเลยทั้ง4 คนแตกต่างกันไปตามพฤติกรรมและลักษณะของความผิด เริ่มจากที่ปปช.ชี้ว่านายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลต้องบริหารบ้านเมืองให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและเคารพสิทธิการแสดงออกของประชาชนตามรัฐธรรมนูญแม้จะปรากฏข้อเท็จจริงว่านายสมชายได้ติดต่อให้นายชัยชิดชอบประธานรัฐสภาในยุคนั้นเปลี่ยนสถานที่ประชุมหรือเลื่อนการประชุมออกไป แต่ทว่าในการสลายการชุมนุมของตำรวจนายสมชายไม่ได้สั่งการให้ตำรวจยุติการกระทำกับให้มีการกระทำที่รุนแรงขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงค่ำจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตปปช.จึงเห็นว่าการกระทำของนายสมชายมีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 เช่นเดียวกับพลเอกชวลิตยงใจยุทธที่เป็นรองนายกในขณะนั้นที่แม้นจะประกาศลาออกจากตำแหน่งแต่ก็ไม่อาจพ้นผิดไปได้ มาถึงจำเลยคนสำคัญคือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงที่รับนโยบายจากฝ่ายการเมืองให้เปิดทางแต่กลับเพิกเฉยไม่สั่งการให้หยุดยั้งการกระทำเป็นการไม่รับผิดชอบต่อตำแหน่งหน้าที่ของตนเองที่จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก ปปช.ชี้ว่าแม้นพลตำรวจเอกพัชรวาทจะพยายามให้เปลี่ยนสถานที่ประชุมหรือเลื่อนการประชุมแต่ไม่สามารถหักล้างการกระทำของตำรวจภายใต้การบังคับบัญชาของผบ.ตร.ได้ปปช.จึงเห็นว่าการกระทำและการละเว้นการกระทำของพลตำรวจเอกพัชรวาทมีความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงและมีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 เช่นเดียวกับพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในขณะนั้นควบคุมเหตุการณ์มาตลอดก็ถูกกล่าวหาฐานความผิดเดียวกัน ในคดีนี้เมื่อผลการตัดสินของศาลฎีกาออกมาแล้วกระบวนการต่อสู้ทางคดีก็ยังไม่ถึงที่สุดซึ่งรัฐธรรมนูญได้เปิดช่องให้ทั้งโจทก์และจำเลยอุทธรณ์คดีได้เปรียบเหมือนมวยชกกันเหลือยกสุดท้ายอีกหนึ่งยกที่จะเป็นยกตัดสินชี้ขาดจริงๆ แต่ทว่านักมวยของประชาชนในฐานะฝ่ายโจทก์คือปปช.จะยอมลุกขึ้นมาชกต่อหรือไม่ด้วยการอุทธรณ์คดีหรือไม่ประเด็นนี้เป็นข้อสงสัยเพราะมีเหตุจากอดีตทำให้เกิดความไม่แน่ใจที่เคยเห็นปปช.ยุคปัจจุบันแสดงอาการถอดใจกับคดีนี้มาแล้ว จึงเป็นความคลางแคลงใจของประชาชนและยังมีความไม่ไว้วางใจอีกปมหนึ่งที่สำคัญก็คือส่วนตัวของพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจที่รู้กันดีว่าเป็นอดีตนายตำรวจสายวงสุวรรณที่ใกล้ชิดเป็นศิษย์เอกกับพลตำรวจเอกพัชรวาทและพลตำรวจเอกวัชรพลย่อมคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยเห็นได้จากการได้รับการผลักดันให้เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และต่อมาพลตำรวจเอกวัชรพลเกษียณอายุก็ไปอยู่หน้าห้องพลเอกประวิตรในฐานะเลขาธิการแล้วพอไปสมัครเป็นปปช.ก็ถูกคาดหมายว่าจะได้เป็นกรรมการและประธานปปช.อย่างแน่นอนและสุดท้ายก็เป็นไปตามโผ พอพลตำรวจเอกวัชรพลเข้าไปทำงานได้ไม่เท่าไหร่ก็มีข่าวจำเลยในคดีนี้อย่างพลตำรวจเอกพัชรวาทนายสมชายและพลตำรวจโทสุชาติได้ทำหนังสือขอความเป็นธรรมต่อปปช.จนปปช.นำเรื่องไปหารือในที่ประชุมเป็นการเร่งด่วนและวาระจรในช่วงเดือนเมษายนปีที่แล้ว โดยมีการหารือกันในเรื่องว่าปปช.สามารถถอนฟ้องคดี 7 ตุลาต่อศาลฎีกาได้หรือไม่ทั้งที่ในขณะนั้นมีการไต่สวนคดีไปแล้วและปปช.ก็มีมติเสียงข้างมากว่าปปช.สามารถถอนฟ้องคดีได้ จากนั้นมีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ปปช.กลับไปศึกษาข้อกฎหมายอีกครั้งแต่ก็ถูกขัดขวางจากเจ้าหน้าที่ปปช.ที่ทำความเห็นกลับมาว่าไม่สมควรถอนฟ้องควบคู่ไปกับเริ่มมีกระแสคัดค้านขยายวงกว้างมากขึ้นจนมีการประกาศว่าหากปปช.ถอนฟ้องคดี7 ตุลาจะมีการฟ้องดำเนินคดีกับปปช.
ทำให้สุดท้ายวัชรพลต้องถอยซึ่งหากตอนนั้นกระแสสังคมไม่ตื่นตัวคัดค้านเรื่องนี้ป่านนี้คดี7 ตุลาก็คงไม่เดินทางมาถึงวันที่ศาลฎีกานัดฟังคำพิพากษาในวันพุธที่2นี้ คดีนี้เป็นโอกาสของปปช.ที่จะเรียกคืนศรัทธาจากสังคมโดยเฉพาะพลตำรวจเอกวัชรพลจะต้องออกมาประกาศสู้คดีอย่างเต็มที่ตามกรอบกฎหมายที่ให้อำนาจไว้ปปช.จะต้องทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์เที่ยงตรงไม่โน้มเอียงเมื่อมีการอนุญาตให้อุทธรณ์คดีได้ก็ต้องทำและประชาชนต้องการเห็นว่าปปช.ทำการเรื่องนี้ด้วยความกล้าหาญเอาผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งไม่ถือโอกาสตอบแทนบุญคุณหากทำได้ปปช.ชุดนี้ก็จะได้รับความเชื่อถือกลับคืนมาอย่างแน่นอน ข่าวลึกปมลับจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One วันนี้ผมและทีมงานขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ